เครื่องนี้สามารถช่วยเรื่องฝ้าค่ะทำในบริเวณที่เป็น area ตื้นๆได้ ซึ่งเป็นตัวเดียวในโลกนี้ตอนนี้นะคะ ที่สามารถทำอันนี้ได้ค่ะ
ความเจ็บเป็นศูนย์เลยค่ะ ไม่เจ็บเลย ครั้งที่แล้วนะคะในมาฉีด Biolift ที่ Apex นี่แหละค่ะ แล้วก็ผลลัพธ์นะคะ ทุกคนทักว่าหน้าเด็กขึ้น ผิวดีขึ้น อิ่มฟูขึ้นนะคะ ครั้งนี้ก็เลยจะมาเติมความสวยค่ะ ได้ข่าวว่าที่นี่เขามีเทคโนโลยีใหม่ค่ะ ไม่เจ็บแล้วก็รักษาฝ้ากระจุดด่างดำได้ตรงจุดเลย เดี๋ยวเข้าไปหาคุณหมอโจ้กันนะคะ ว่าวันนี้จะทำอะไรให้ค่ะ ไปค่ะ แนนเองมีปัญหาค่ะในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำคือทำเลเซอร์ทีไรเจอแดดมากๆมันก็กลับมาเป็นทุกที
หมอจะมีเครื่องตัวใหม่ที่มาแนะนำนะคะ คือเครื่อง sylfirmx Plus ค่ะ เข็มสามารถปรับระดับได้ ผลดีก็คือ 1 เจ็บน้อยกว่า 2 สามารถจับทำในบริเวณที่เป็น area ตื้นๆได้ โดยเฉพาะบริเวณใต้ตา เปลือกตาหรือหนังตาค่ะเครื่องนี้สามารถช่วยเรื่องฝ้าค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่มฝ้าเส้นเลือดค่ะ จะสามารถกดเส้นเลือดที่บริเวณใต้ฝ้าทำให้หน้าดูใส ดูสว่างขึ้น แล้วก็ฝ้าดูจางลง ซึ่งเป็นตัวเดียวในโลกนี้ตอนนี้นะคะ ที่สามารถทำอันนี้ได้ค่ะ